เธอกดดูโทรศัพท์ให้หน่อยดิว่าหนูได้สั่งไปยัง หรือแบบ
อืม
เรามันดื้ออะโคโยตี้ เรา
เราดื้ออะฮะ
ไม่มีเนี่ย เธอไม่ได้สั่งเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
อย่างวะ โอ้
พี่ก็ถามแล้วทำอะไรให้มันเสร็จเสร็จไง
หนูสั่งไปแล้วนะ พี่โหลดได้หน่อยดิ
เอาที่เดิมเลยนะทุกคน เริ่ม เริ่มเริ่ม
อ้าว อาจารย์มาตายที่เดิมเหรอ
เออ มาซ้ำ ไม่เห็นเลยนะ ตอนโดดคนบนเครื่องเหลือ20คน
มาเต็มหรือเปล่า
มานะ มานะ
I need a weapon.
โอ้โหไม่มาเลยปืนเนี่ยไม่มีเลยอ่ะ
อยากได้อะไรก็ปลูกเอา
มัน ต้นไม้
อ๋อ
ปืนปลูกไม่ได้หรอก
อ๋อ จุกรู
ลูกสองเลยว่ะวะ คุณสามเหลือ
Marked a location.
ไอเจ็ด
M24 ตรงมาร์ค
คุณสามเหลือครับใครเอาครับ
มีอะไรเลย
มีใครเอาไหมครับ
เอาครับ
ยิงตามตูดเหรอครับ
ยิงตูดเลย
ยังไง
I got
เอา
M24 มี 2กระบอกอะ
supplies.
ไปดีกว่า
M4
I got supplies. I got supplies.
ปืนเด็กๆเขาเล่นกันนะจ้านะ ผู้ใหญ่ไม่เล่นเนาะ
Okay.
M4
เฮ้ยจานมาเข้มเลยว่ะงวดเนี้ย
แอง
ของจริงว่ะ
เออ เข้มปัดเลยว่ะ
เต้าหู้ติดฟันว่ะ
โอ้โห โอ้ย อะไรวะนะ
ฟันถี่น่าดูนะ
I got supplies.
ฟันนะไม่ถี่เท่าไหร่แต่พัดลมอะ เบอร์อะไร
เออ ร้อยที
โดน เจอนู่นก็ไม่เอาเจอนี่ก็ไม่เอาเปลี่ยนมา3ปืนละ ยังไม่ได้ยิงใคร
มีแฟร์ขึ้นฮาตินอะ ตรงนี้มีแมงกะไซคันหนึ่ง ไปฉันมาก
อืม
ตามไป ตามอะไรแย่โห อดไม่ได้ยิงแล้วเนี่ย
อืม อะไรวะ โอ้จานพัดลม
ว่า
เออ
อะไรอ่ะ ไปแฟร์
หา ต่อเลย
สองคนก็อยู่ละแฟร์
โดน ของจริงว่ะ
ดูดิ
ของจริงว่ะ จุกกรูจุกกรูจุกกรู
รถมาเด้อสองคนนั้นอะ
เออ
ไกลว่ะจาน ดูสีท่าแล้วอะ น่าจะ เป็นแคมป์อะ
Someone has been here. Watch out!
ทุกเช้าเราง่วง
Marked a location.
มีรถหน้าสะพาน
เนี่ยรถ
ยังไม่เจอมนุษย์เลยนะ
ฮาตินว่าจานเมื่อกี้ที่ยิงอะ
หลอนทุกคน เสียงเครื่องบินมันดัง
ได้ปะ ได้หาตินปะ
No.
มีคน ข้างหน้าข้างหน้าเลย สวย มีอีก ในบ้าน บันได เขามี ตรงนี้
Watch out!
ตรงหลังกำแพง แพงน้อง การขึ้นเอาตัวในบ้านกับฉันได้เด็ก มันโดดย้องย้องย้องอยู่เนี่ย จาน อยู่ตรงบันไดเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงขอบ ของบ้านเมื่อกี้ อยู่ไหนหรอวะ ตัวนั้นก็ไม่ได้ซ้ำ มันไปชุบเพื่อนวะจาน มันไม่อยู่เนี่ย
ข้างรั้ว อะไร เอาไปน่ากินมาก
มันไม่ตายว่ะจาน
ปอเต็กตึงมาแล้ว
ใจเย็นนะ
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ มากันหน่อย
หน้าฉันเลย
อยู่ข้างหลังกูเลยเหรอ ไม่ข้างหลังก็มีคนนะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะจาน
ไม่ข้างหลังก็มีคนนะ หลังเนี่ย
Watch out!
อีกตัวหนึ่งหายว่ะจาน
อยู่ตรงนี้เนี่ย
ตอนแรกมันอยู่ตรงกำแพง
Okay.
อยู่ตรงนี้เนี่ยชุดหมีอะ
Watch out!
ก้อนหินเนี่ย
ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ชุดหมีอะ สองตัวว่ะ
ที่แม่งชุบอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ยมีมุมกำแพงขวา
Watch out!
ข้างในเหลือตัวหนึ่งนะ อันนั้นบอด
ไม่มีริมรั้วขวาแล้วก็ก้อนหินซ้าย
อืม อ่ะฮะ
อยู่ในบ้านนะตัวหนึ่งน่ะ ยิงได้ไหมตรงนี้ยิงได้ปะวะ
เจ็บมากทุกอย่าง แทนตี้นะ การน้ำมันหมด ลูกกระสุนฉันก็หมด
เสียงใครวะ
I'm out. Need ammo.
จ้าอยู่ในบ้านเพียบเลยนะ
จะระเบิดไป3ลูกแล้วเพิ่งเข้า
อยู่ก้อนหินกลางบ้านน่ะก้อนหินเนี่ย
Watch out! Watch out!
อยู่รั้วแหว่งรั้วแหว่ง
หมดเหรอ
Okay.
หมดว่ะจาน
จบละสาวรถมาชาร์จ เรื่องนี้ก็แย่
ของจริงว่ะ
0 คิวอะ
เลิศว่ะ
ของจริงไม่ต้องพึ่งนิยายว่ะ
บอกแล้ว 2 คนเก้าอยู่แล้วอาจารย์ขอ
คนก็เอาอยู่ เป็นต้องสามคนหรอก
ต้องพูดเยอะเนาะ
คนเปลือง
ไม่น่าขับรถมาเลยวะ
เออ
พลังงานอ่ะ
ไม่เชื่อเชื่อ อยู่ในอันนั้นอ่ะอาจารย์ มาตินอ่ะ
ไงอะ
หนีแล้วหมดแล้ว
ไอตีแรกอ่ะ
หมดตูดแล้ว
จริงๆ จานซ้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มีตัวอยู่ไหนวะ
เออ
แค่สามไม่ตัวนั้นอ่ะไอ้ตีแรก
เออมีตัวชุบ มันมีตัวชุบไอ้ชุดหมีอ่ะ ที่ฉันยิงไว้ตอนแรกอ่ะ
งงหมดแล้วตอนเนี้ย หมีแม่งทั้งแบบ
ใช่ปะ
Marked a location.
ต้องเหลือตัวหนึ่ง ซึ่งมันซ่อนอยู่ในอันนี้แหละ
อะไรวะ
โต
หมีทั้งแมป งงหมดละ
มีใครยิงไหมอ่ะ ตอนแรกที่แกมานั่นไง
บนเขา
Watch out!
เอานะวะ
ไม่ขับไปตรงๆอย่างนี้ไม่ได้นะมันก็สเปรย์ได้ดิ
รู้ละ
ขึ้นไปบนนี้
ที่เล่นก่อน
Watch out!
เขาต่ำกว่าเนี้ย ไม่ได้เล่นไม่ได้ ไปเลยดักมันอยู่ข้างล่างขอบเขานู้นนี่ว่ะ ขอบวงเนี่ย ต้องข้ามสะพานหรือเปล่าเพราะสะพานใหญ่ จาน10 คิวแล้วมั้ง อ๋อ
Okay. Okay.
เออขึ้นชื่อว่าอาจารย์มันต้องให้เยอะหน่อยนะจำนวนคิวอะ
เอ้ย
วิ่งวิ่งอยู่ข้างหน้าเหรอ
หมีแกหมีแกวันนี้เรามาตามล่าหมีกันนะทุกคน เมื่อกี้มันน่าจะอยู่นะ
Watch out!
อะไรอีกอะ มีตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
น็อกอะ
มันวิ่งมาตัวเดียวเนี่ยเมื่อกี้
ฟาร์มลูกกระสุนลูกซองเหรอ โอ้ไม่มีสโมกด้วย
ไป กลับไปรถ เข้าวงเลยมา
โอ้ย
ไปบ้านนู้นดีกว่าน่ะ บ้านดอยอะ
ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามเราเลยฮะ
ไปดรอปตก
FC กกนพิตตี้
ลอยวงหนึ่งก็ได้มั้ง เนาะ ยิงขาย
สร้างกระแสดิ
No.
ไม่โดน
มีน้ำมันมั้งไหม วงจะบีบฝั่งไหนวะลอยวงก็ได้
I'm out. Need ammo.
เฮ้ย
บ้านนกเหรอ มีตรงมุมอะมุมตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
ไม่เห็น
ก็มีบ้านนกตัวหนึ่งอะสโมกไม่มีว่ะ
Let's go!
สมองอะไรน้องตายแล้ว
เราลงไม่ได้เราลงไม่ได้มีตรงนี้กับตรงนี้
Watch out! Watch out!
จ้าเดี๋ยวดูชุดหมีให้
แถวแถวบ้านนกก็อยู่ไหน อยู่บ้านนก
โอ้ย
บ้านนกเจ็บแล้ว เออ
เมื่อกี้กดปั๊มน้ำลืม ไม่ได้จับปืน
มาจาน
เป็นกรรม
อะไร เออ
นั่นแหละ
<laughs> ลน
เรามันดื้อไง
กดปั๊มน้ำ
เออ
กำลังจะเตรียมโดดไงปั๊มน้ำอ่ะ
ปั๊มน้ำน่ะ
เดี๋ยวเอาตัวล่างนะ พวกหมี เฮ้ยวงฝั่งเราว่ะ
โดน
ไม่ต้องไปละ เหลืออีก11ตัว
ได้
ไอ้พวกมนุษย์หมี
เออ โดน ทำรถคูโบต้าควันขึ้นเลยเนี่ย เจ้าพวกดื้อ
ก็แต่
ไม่มีสโมกหรอวะ
อ่ะเอ้ยมี2อัน
เอาละ
เอาดิ
เอาปลาไปให้ละ
เฮ้ย
เอาเปล่า
ปามาก็รับสิโดน ไม่รู้อ่ะก็ไม่มีสโมกให้ใครอ่ะ
ให้ตัวเองก่อน
ไม่หรอ
ให้ไปแล้วไม่เอาอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ่ะ
โดนโดน
อ่ะ
แห่แห่อะไร
โอ้โห พัดลม
อะโดโด อะไรของเขา เออ
อยู่ไหนกันวะพันแอลอ่ะ
โบ๊ท ยิงใส่กัน
เฮ้ย มีคน ตายเลย บ้า
ฝั่งโบ๊ทยิง flare
มันน่าจะเหลืออยู่แถวๆนั้นล่ะ
ขึ้นลง
เจ้าไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นเจ้ามนุษย์
Marked a location.
มันนอนอะไรตรงนี้
จานรอจานรอจานอย่าวัดสุด
ต้องฉันอีกตัวหนึ่งว่ะ
จานอย่าวัดสุด
ไม่นอนยิงเออ
น่ะไม่มีสโมกให้หรอกนะสโมกให้ตัวเองเถอะ
ไอ้ได้ดูป่ะเมื่อกี้ กำลังส่องเพลินๆเลย
จานฝั่งโน้น
เฮ้ยลงเนินมาแล้วจาน
ฝั่งโน้น
Watch out!
เนินเนี้ยอาจารย์ขึ้นมายิงฟรีเลย
เดี๋ยวนะ
ชุดหมีอ่ะชุดหมีอ่ะ
ชุดหมีเอี้ยวเหรอ
เออมันเดินมาลงเนินน้ำไปแล้ว
สามล่าชุดนี้
ชุดหมีเหรอโดนชุดหมอย มันมีฝั่งโน้นนะยิง มา
Watch out!
เก็บเสียงเอารถลงตู้ลงน้ำแล้วมายิงแล้ว
Marked a location.
ยังไม่มีเหรอ
มายิงรถแล้ว โอ้สองตัวเลยนะฉัน เออ เต็มเลย
โอ้ย โอ้ยเยอะ จ้าหลายตัว
ระเบิดก่อนระเบิดก่อน
น็อกไปสอง น็อกไปสาม
เหลือนี่แหละเหลืออีกนี่ค่ะ
โอ้ยจ้าเหลือตรงหน้าฉันเลย
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เอาหัวขวิดแม่งเลยจานยิงตี้ เนี่ย
เอาไอ้ที่มันชุดพรางนึกว่ามองไม่เห็นว่ะ
โอ้โหจานฉันเอาหัวขวิดตูดมันอยู่เนี่ย
มองไม่เห็นจริงด้วยชุดพรางอ่ะ ไอ้ที่ถึงไม่ถึงยิงไม่เห็นเวลาถึงเดินไปหันมาตั้งนานมันยิงไม่โดน
จานเหวอว่ะบอกตรงว่ะ
ไอ้เหี้ย เขียนอยู่
เสียเส้นว่ะฉันเอาหัวขวิดตูดมันจะตายอยู่แล้ว
ไม่บอกอ่ะโอ้เราอ่ะ
อ๋อ บอกอยู่อยู่ข้างหน้าฉันเนี่ย
ดีนะแม่งฉันเห็นเสียงปืนนิดหน่อย
ฮัลโหลอาจารย์
มีตัวหนึ่งแม่งขับ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ไอ้นั้นอะ ขับรถข้ามน้ำมาแล้วฉันยิงรถอะ
ดูเลย งงมากเลยทุกคน
อะไร
แบบนี้มีแต่คนใส่ชุดหมออ้อยกับชุดหมีนะ
คุณก็ไปสิไปให้แม่แก่ไปชง
โถ่ ไปเปลี่ยนดาราไอ้เดี๋ยวขอที่ให้พิตตี้เล่นนะเปลี่ยนดารา